ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยได้ล่วงเกินแล้ว ทั้งทางกาย วาจา ใจ ทั้งที่เจตนาและไม่เจตนา ทั้งในปัจจุบันและในอดีต ทั้งที่เป็นมนุษย์และไม่ใช่มนุษย์ ขอท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า เพิ่มพูนทานบารมีแก่ตน อย่าได้มีเวรต่อกันอีกเลย และเช่นเดียวกัน กรรมใดๆ ที่ทุกท่านได้ล่วงเกินแล้วแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้แก่ท่านทั้งหลาย ยกอภัยทานนี้ ถวายแก่พระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชา เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันอีก ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ไม่มีจิตคิดมุ่งร้ายต่อใคร ไม่เบียดเบียนหรือก่อความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น และปราศจากศัตรูผู้มุ่งร้ายหรือเบียดเบียน ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ปฏิบัติดีในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรม ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญ และเข้าถึงพระนิพพานได้ในเร็ววันเทอญ สาธุ